ล่าสุดนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะครับเขาให้คนที่รักษาตัวเองจากการติดโควิด -19 ที่บ้านหรือ Home Isolation สีเขียวเนี่ยนะครับลงทะเบียนในระบบสปสช.เพื่อรับสวัสดิการต่างๆดังต่อไปนี้มีอะไรบ้างผมมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีแฟนข่าว PPTV ออนไลน์ครับวันนี้พุธ 21 กรกฎาคมนะครับหลังจากที่ระบบสาธารณสุขของไทยนั้นอนุมัติให้ผู้ที่ติดโควิด -19 สามารถรักษาตัวเองที่บ้านได้แบบ Home Isolation ของกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยนะครับหลังจากที่เตียงขาดแคลนก็ดีหรือขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ก็ดีหลักการทั่วไปที่ทราบกันนี้ก็คือกลุ่มนี้นั้นจะต้องเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการมากหรือไม่มีอาการเลยนะครับอายุไม่เกิน 60 ปีสามารถอยู่บ้านคนเดียวได้ด้วยตัวเองนะฮะช่วยเหลือตัวเองได้และต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มโรคเรื้อรังด้วยอันนี้หลักเกณฑ์ทั่วไปเลยนะครับคราวนี้สปสช.ครับเขาอยากให้คนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับลงทะเบียนในระบบสปสช.เพื่อขอรับสวัสดิการต่างๆนะคุณก็เข้าไปที่เว็บไซต์สปสช.ก็ได้หรือพิมพ์ crmsup.nhso.go.th นะครับหรือสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอตอนนี้เลยก็ได้นะฮะหรืออีกหนึ่งทางเลือกก็คือเข้าไปที่ Line นะครับแอดไลน์เพิ่มเพื่อน @nhso กดเลือกเมนูลงทะเบียนรักษาตัว Home Isolation ลงแล้วได้อะไรบ้างครับคุณผู้ชมง่ายๆครับคุณจะได้รับการประเมินอาการจากเจ้าหน้าที่ด้วยการวิดีโอคอลหาวันละ2รอบด้วยกันนะครับฟรีอาหาร3มื้อเช้ากลางวันเย็นส่งตรงถึงบ้านเลยครับรวมไปถึงคุณจะรับประหลอดวัดไข้แบบดิจิตอลรวมไปถึงเครื่องวัดระดับออกซิเจนที่ปลายนิ้วด้วยนะครับคุณจะได้รับยารักษาพื้นฐานประจำบ้านรวมไปถึงฟ้าทลายโจร ทีนี้ก็จะได้รับการประสาน ส่งต่อเตียงนะครับหากคุณนั้นดูแลตัวเองไปมาแล้วในอาการแย่ลงจากสีเขียวไปเป็นสีเหลืองข้ามไปเป็นสีแดงต่างๆเหล่านี้เขาก็จะเก็บข้อมูลคุณเอาไว้เพื่อประสานหาเตียงเพิ่มต่อไปรวมไปถึงการให้ยาฟาวิพิราเวียประคองอาการไปก่อนด้วยนะครับ ต้องทำใจนะครับว่าเราจะต้องอยู่กับโรคเหล่านี้อีกนานแสนนานจนกว่าจะมีวัคซีนมาสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกันครับคุณผู้ชม
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ 919 ก้าวผ่านโควิดร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคมนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับพี่ก็ได้รับรายงานตั้งแต่ตอนช่วงสายๆเลยครับประมาณ 9:15 น.นะครับก็ได้รับแจ้งว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเป็นบุคลากรภายนอกที่มาปฏิบัติงานภายในอาคารศาลปกครองของเรานะครับซึ่งก็เป็นบุคคลภายนอกที่เป็นรายที่ 25 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการร้านรับซ่อมเสื้อผ้าที่อยู่ที่ชั้น B1 นะครับซึ่งพี่ก็คิดว่าพวกเราคง เห็นกันอยู่ตลอดนะครับซึ่งก็มีไทม์ไลน์ดังนี้นะครับในช่วง 15-16 กรกฎาคมนะครับก็เข้ามาทำงานรับซ่อมผ้าที่ชั้น B1 นะครับซึ่งก็ นำอาหารมาทานเองนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็อยู่ตรงจุดนั้นนะครับพอในช่วง 17-20 นะครับก็อยู่บ้านที่เคหะแจ้งวัฒนะหลักสี่นะครับมาวันที่ 21-22 นะครับก็ได้เข้ามาทำงานแล้วก็รับซ่อมผ้าชั้น B1 นะครับวันที่ 22 ได้ซื้ออาหารจากร้านแกงใต้ไปนะครับ พอมาในช่วงวันที่ 23-26 กรกฎาคมนะครับก็ อยู่ที่บ้านที่เคหะแจ้งวัฒนะหลักสี่นะครับพอปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นวันที่ 27 นะครับก็มีอาการคัดจมูกนะครับแล้วก็มีอาการจาม ก็ได้เข้ารับการตรวจคัดกรองโดยวิธี Rapid Test ที่ศูนย์ราชการอาคาร B นะครับตอนนั้นก็ทราบว่าผลเป็นบวกนะครับแล้วก็ไปตรวจด้วยวิธี PCR ต่อไปนะครับซึ่ง ในช่วงนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการรอผล PCR นะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยมีผลเป็นบวกนะครับแล้วก็ระหว่างที่มาทำงานก็มี ผู้มาติดต่อที่เป็นลูกค้าประมาณ2คนต่อวันได้นะครับแล้วก็เดินทางมาโดยรถมอเตอร์ไซค์นะครับตรงนี้ก็น้องๆก็ดูนะครับมีใครที่ไปติดต่อหรือว่าไปเป็นลูกค้าของร้านนี้นะครับก็ รีบรายงานผู้บัญชานะครับจะได้พิจารณาในเรื่องของการ work from home หรือดูในเรื่องของการป้องกันกันต่อไปนะครับ สำหรับอีกรายหนึ่งนะครับในช่วง บ่ายๆครับประมาณบ่าย 2 โมงนะครับก็ได้รับ รายงานยืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดซึ่งเป็นบุคลากรภายนอกที่มา ปฏิบัติงานในอาคารของเราเป็นรายที่ 26 นะครับอีกคนหนึ่งครับซึ่งก็เป็นแม่บ้านประจำที่ทำความสะอาดอยู่แผนกคดีบริหารงานบุคคลในศาลปกครองสูงสุดที่อยู่ที่ชั้น 5 ทางฝั่งกสทนะครับก็มีไทม์ไลน์ตั้งแต่ 12 ถึง 17 แล้วก็ 19 ถึง 20 กรกฎาคมนะครับก็คือจะโดยปกติก็ช่วงตี 5นะครับก็จะมาสแกนหน้าที่ชั้น B1 ฝั่งกสทนะครับแล้วก็ขึ้นไปปฏิบัติงานที่ชั้น 5 ตรงฝั่งกสทเช่นเดียวกันนะครับตอนเที่ยงก็จะรับประทานอาหารกลางวันคนเดียวนะครับตรงจุดที่นั่งประจำอยู่ที่ชั้น 5 นะครับ แล้วก็ตอนช่วงเย็นครับประมาณ 5 โมงเย็นก็จะมีการสแกนหน้าที่ชั้น B1 ที่ฝั่งกสทนะครับ ขากลับก็จะแวะตลาดเคหะซอยแจ้งวัฒนะ 14 ซื้อกับข้าวทุกวันก่อนเข้าที่พักนะครับส่วนวันที่ 18 ก็จะเป็นวันหยุดก็อยู่บ้านที่ซอยแจ้งวัฒนะ 14 ครับ พอมาถึงช่วงวันที่ 21 นะครับก็ประมาณตี 2ครับเริ่มมีอาการไม่สบายแล้วก็มีอาการเจ็บคอนะครับช่วง ตี 5ก็มา สแกนหน้าที่ชั้น B1 ฝั่งกสท.แล้วก็ขึ้นไปปฏิบัติงานที่ชั้น 5 ฝั่งกสท.แล้วก็เริ่มมีไข้แล้วนะครับตอนนั้นนะครับตอนเที่ยงก็รับประทานอาหารกลางวันคนเดียวตรงจุดที่นั่งประจำอยู่ที่ชั้น 5 นะครับตอนบ่ายโมงก็จึงลาป่วยเพื่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับแพทย์ก็แจ้งว่าติดเชื้อทางเดินหายใจนะครับตอนช่วงวันที่ 22 ถึง 24 นะครับก็ลาป่วยไปนะครับเพราะว่ามีอาการไข้แล้วก็จมูกเริ่มไม่ได้กลิ่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับตอนวันที่ 25 ก็ไปเข้าคิว โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเพื่อรับการตรวจหาเชื้อแต่ก็ไม่ได้คิวนะครับวันนั้นนะครับเพราะว่าคนก็ค่อนข้างเยอะพี่มาทำงาน ในวันที่ไม่ได้ work from home เนี่ยถ้าต้องมาที่ทำงานเนี่ยช่วงตี 5:30ก็เห็นคนยืนกันออกมาเต็มทางฟุตบาทด้านนอกเลยนะครับนะก็ตรงนี้นะครับแล้วก็พอวันที่ 26 นะครับ ก็ได้มีการเข้ารับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ อีกทีหนึ่งนะครับก็วันที่ 27 ก็อยู่ที่บ้านซอยแจ้งวัฒนะ 14 นะครับก็เมื่อวานนี้ก็ทราบผลว่าพบเชื้อโควิดนะครับขณะนี้นะครับที่อาการ ของแม่บ้านของเรานะครับก็มีไม่มีไข้นะครับแต่ว่าหายใจติดขัดเล็กน้อย จมูกก็เริ่มได้กลิ่นอยู่นะครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างรอรถโรงพยาบาลมารับไปรักษานะครับซึ่งทางในเบื้องต้นนี้ทางโรงพยาบาลก็แจ้งว่า ขอให้รออยู่ประมาณสัก2วันนะครับเดี๋ยวก็จะจัดคิวให้มารับไปรักษาตัวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ทาง บุคลากรภายนอกที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่อาคารของเรานี้ก็เริ่มจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นนัยสำคัญเลยนะครับเพราะนั้นก็ถึงได้มีมาตรการที่ให้ทางบุคคลภายนอกที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่ศาลปกครองของเรามีมาตรการต่างๆซึ่ง ทางสำนักบริหารทรัพย์สินก็ได้ วางมาตรการอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือพวกเราน้องๆทุกคนนะครับก็ มาปฏิบัติงานที่ทำงานให้น้อยที่สุดนะครับเพราะตรงช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสำคัญเพราะว่า ทั้งส่วนของบุคคลภายนอกแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานของเราเองเนี่ยก็เริ่มติดเชื้อ ในอัตราส่วนใกล้เคียงกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าแยกสัดส่วนออกไปได้ทั้ง2กลุ่มนี้นะครับแล้วก็มาที่ทำงานให้น้อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นความปลอดภัยของพวกเราทั้ง2กลุ่มคนนะครับทั้งคนที่เป็นบุคคลภายนอกที่มาทำงานที่อาคารของเรารวมถึงบุคลากรของเราโดยตรงด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ในรายการนี้พี่ก็ขอให้ทางทั้ง2กลุ่มนะครับทั้งบุคคลภายนอกที่มาทำงานที่อาคารของเรารวมถึงน้องๆทุกคนที่เป็นบุคลากรของเรานะครับต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแล้วก็พี่จะมี ข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้พวกเราตลอดแล้วก็จะมีสาระน่ารู้อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการป้องกันและก็การรักษาโควิด -19 นะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็สุดท้ายก็ฝากพวกเรานะครับ ร่วมกันให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขรวมไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็หาเวลาครับร่วมกันทำคลิปวิดีโอ1นาทีส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันนะครับเป็นสิ่งดีๆที่พวกเราชาวศาลปกครองจะมอบให้กับสังคมไทยของเราและก็ครอบครัวไทยของเราครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน
ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ดูดูดู
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก